สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการสุ่มซาเอลอพอลโลนะนี่ซึ่งจะเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาในวันเสาร์อันนี้ก็คือ ใครที่แบบเล่นต่อจากเซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟของผมอะเซิร์ฟที่6วันนี้เข้าวันแรกผมไม่แน่ใจว่าวันที่2อะเซิร์ฟว่าวันอาทิตย์ว่าวันอาทิตย์เซิร์ฟไหนจะเข้าบ้างนะก็นั่นแหละลองคำนวณเอาของเซิร์ฟใครที่เข้า ก็นั่นแหละวันนี้เราจะมาทำการจัดซาเอลอพอลโลกันนะมาดูกันว่าจะเอาสักกี่ดาวดี ขั้นต่ำก็คือ4อ่ะแต่ว่าในใจผมก็คือจะเอา5ดาวนั่นแหละมา เริ่มจากการสุ่มฟรีไปก่อน สุ่มฟรีสุ่มฟรีอิชิดะโอเคไม่น่าเกลียดอย่างน้อยก็อิชิดะโซผมยังไม่สีทองเลยจริงๆอ่ะ ต้องใช้อยู่ ก่อนช่างมัน มาตอนนี้เรา เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวสุ่มไป60นี่ก่อนแล้วกันจัดไป10โลแรก ยังไงมันก็ได้เศษอยู่นะของไอซาเอลอะแต่ว่าเราจะเอาตัวละครอื่นนี่แหละมาทำโซซะมากกว่าซุยฟงก็ดีอยู่ผมน่าต้องใช้อีกสัก มันน่าจะทั้งหมดสัก120กว่าเศษหรือเปล่านะถ้าทำเป็นซุยฟงโซทอง มันจะเพิ่ม damage หมู่ทีมได้ มาตัวอะไรก็ได้เอามา เอามาเอามา อิสเนะ จัดต่อจัดต่อ ตอนนี้ตัวอะไรก็ได้เอามา เอาไปอัพดาวเอาไปทำโซ เอาไปทำแบบ เขาเรียกอะไรนะอัพดาวทำโซนั่นแหละเพิ่มความเร็วทีมตอนนี้ความเร็วผมเป็นอันดับ2ของเซิร์ฟนี้อยู่ โดนต่างชาตินำไปคนหนึ่งนะ แล้วก็หลังจากเขานำได้เสร็จปุ๊บเขาก็ตี arena ผมวันละ3ครั้งอ่ะปกติผมนำเขาผมจะตีเขาแค่วันละ2ครั้งพอเขานำปุ๊บเขาซัดผมวันละ3ครั้ง3ครั้งมา2วัน3วันแล้วเนี่ย ได้ฮิโยริโอเคอยู่ฮิโยริน่าจะยังไม่โซสีทองน่าจะเป็นโซม่วงอยู่ มา จัดต่อ ปรับ โซจูโร่ เราจะเอาอีก30ครั้งนะเอาหยกได้แหละ เพียวๆจัดไปเป็นกิจกรรมใช้หยกด้วย ถือว่าคุ้มๆอยู่ อิชิดะอุริโอ จาริก ได้ SSR ตัวเดียวเองอะ โอ้อุริแกโอเคน่าจะทำโซทองได้ละ อีกครั้งแล้วนะ82มา โอเค ครบพอดี สำหรับ90กว่าครั้งจะเอา100ครั้งนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอเปิดฟรีอีก2วันเดี๋ยวผมจะทำให้มันครบ100ทีหลังเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาไปแค่นี้แหละพอละ โอเค มารับ นี้รับอันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาปั้นดูนะว่าจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว มา50กว่าเศษ ของที่เตรียมไว้มีอยู่แค่นิดหน่อยนะ ไม่ได้มีเยอะมาก ปึ๊บ ปึ๊บ มา ซาเอลอพอลโลแกรนใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด จัดไปที่เลเวลก่อน เลเวล ที่ดองมาไว้ จัดไป สัก 85 นะ จัดไปที่เลเวลสัก 85 ก่อน หรือบางทีก็เอาเป็นอาจจะเอา 91 เดี๋ยวต้องดูก่อน เพราะแบบเงินเนี่ยอาจจะไม่พอ เงินที่ใช้ไม่น่าจะพอ ถ้าแบบจะให้อัพแบบอัพยับยับขนาดนั้น เงิน 31M นี้ไม่น่าจะพอ อันนี้ก็ดองมาหลาย 10M อยู่ จัดไป จัดไป แค่อัพเลเวล skill เดี๋ยวคอยดู แค่ <laughs> เลเวล skill นี่ก็หมดแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลเวล skill เอาไว้ทีหลังเราเอา อัพคุณสมบัติก่อน โอเค เอามา 85 ก่อนแล้วกันนะ ถ้าเอา เดี๋ยวนะ เอาเลเวลเอาไป 91 เลยก็ได้นะ จัดมาเลเวล เท่ากับตัวอื่นๆเลยอะ 91 นี่เยอะกว่าอุราฮาระเยอะกว่าอะไรอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาลงเข้าทีมหลักแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนดาวตัวละคร อ่ะ จัดไปก่อน ยังไงผมต้องปลุกอันสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยปลุกทีหลัง วันนี้เราเอาแค่ดาวขึ้นสัก พอไหมเนี่ย โอเคพออยู่ 3 4 อ่ะ จัดไป 5 ดาว ตามที่เคยพูดเอาไว้ในหลายๆคลิป เพราะว่ามันจะปลดสัมพันธ์ของเนวขั้นที่2ของผมด้วย มาเดี๋ยวเราขอรับของฟรีก่อนทีนี้ จัดไป จัดไป โอเค เลเวล 91 นี่จะเท่ากับพวกตัวหลักๆ ขนาดพวก อุราฮาระอะไรพวกนี้ยังไม่ 91 เลยอะก็คือเอาไซโอพอลโลมา เพราะไงมันใช้เล่นกับทีมดอทได้อยู่แล้วอันนี้ เป็นตัวแท้งเลยแล้วกัน พรสวรรค์อันนี้ปลดอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรา เอานี้ก่อนแล้วกัน ปราบสีฟ้า ปราบคันสีม่วง แล้วก็เดี๋ยวปลุกตื่นให้มันสักนิดนึง อัพไป อัพไปคนละอันก็พอละ กิมจอยไม่ได้อัพเลย เพราะต้องดองเก็บของมาไว้รออัพไซเอลพอลโลเนี่ย กิมจอผมเลยไม่ได้อัพสักที ปลุกตื่นไปอย่างละอัน ปั๊บปั๊บ ปลุกตื่นอาวุธไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเวลาปั้นสักวันสองวันนะ อันนี้ก็คงแบบไม่ค่อย อาจจะไม่ได้สุดอะไรมาก ไอ้ตรงอุปกรณ์ดาวอย่างเงี้ย อาจจะเอาแบบกรอบสุดอาวุธ เลเวลอาวุธอาจจะสัก 80 ถ้าเงินพอนะ อยู่ที่เงินด้วยถ้าเงินพอ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เราอาจจะรีวิวไม่สุดมากขนาดนั้น แต่ว่าจะปั้นค่อนข้างสุดแหละ แต่ว่าอาจจะรีวิวไม่สุด เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อน อันนี้มันใช้กับตัวในเฟส3ตัวไหนบ้าง มีบาลากัน ไอเซนร่างนี้น่าจะอีกนาน เพราะฉะนั้นแล้วตัวมัน อัพไปก่อน มันสามารถหาได้อีกแหละ อันนี้ผมเหมือนว่ามันจะใช้หลายตัวอยู่นะ ในเฟส3 สตาร์ค ฮาริเบล แล้วก็ไอเซนดักแด้ โอเค ก็อัพอีกขั้นหนึ่ง ส่วนปลุกตื่นอันนี้กิมจองยังไม่ปลุกตื่นเลย เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งปลุกตื่นแล้วกันนะ เอาไว้ก่อน มา ต่อไปเป็นการอัพอาวุธ อันนี้เอาแค่นี้ก่อนพอ เดี๋ยวไปลงกับอุปกรณ์ก่อน ผมกลัวเงินจะไม่พอไม่ใช่อะไร โอเค อันนี้2ขั้น โอเค มา เดี๋ยวอัพกรอบก่อน เพราะกรอบมันสำคัญกว่าอาวุธนะ กรอบมันทำให้เราได้ความเร็วในการ ความเร็วทีมด้วย กดยับยับ กดยับยับ โอเค ถ้าขึ้นถึง 5 ดาวขีดส้ม เราก็ยังมีกล่องที่เราเติมไปก่อนหน้านี้ สามารถขึ้นเป็น 5 แดงได้เลย แล้วก็จะมีกล่องขึ้นถึงได้ลุ้งได้เลยนะ แต่กล่องขึ้นถึงลุ้งอันนั้นผมว่าจะเก็บไว้ก่อน ปั๊บ เพราะตัวนี้ก็คงไม่ได้รีบขนาดนั้น ยังมีเวลาปั้นอีกหลายวันอยู่ สัก 2-3 วันนะ เดี๋ยวค่อยมาทำการรีวิว เจ้าซาเอลอพอลโลแกรนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดได้ชื่อซาเอลอพอลโลแกรน แกรนหรือแกรนอะไรสักอย่างเลยแหละ เป็นเหมือนหัวสมองของอารันคานั่นแหละ มา จัดไป จัดไป จัด อ้าว เอานึกว่าจะหมด เวรกรรม โอ้ ผมว่ามันไม่น่าจะได้สุดขนาดนั้น น่าจะได้กรอบแค่นี้แหละ ไม่ถึงขั้นถัดไปด้วย นั่นไง นี่ขนาดซื้อหมดเกลี้ยงแล้วนะ อันนี้หมดเกลี้ยงแล้ว แล้วก็นั้นที่ดองมาก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปวันหลังละกัน ไม่เป็นไร อันนี้ อ๋อ นี่สีส้ม 62 ทำไมเราไม่มาดูนี้ก่อนวะ ลืมไปว่าเดี๋ยวนี้ปกติอัพถึงแค่ 5 ดาว มันก็ได้ไอเทมแบบพวกนี้แล้ว ปกติต้องอัพถึง 6 ดาวนะ ถึงจะได้ อันนี้แค่ 5 ดาว แล้วก็ ส้ม 5 ถึงแดง 5 อันนี้ก็เอาไซเอลมาอันหนึ่งของไซโล เสียงจะแหบไปไหนเนี่ย <laughs> รู้สึกเสียงแหบจังเลย โอเค มา อันนี้เอามาไว้ให้มันหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวขออัพของนิดนึง โอเค แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์ เวลาได้โปรไฟล์ใหม่ เราต้องเอาอวยมันนิดนึง แล้วก็รับของรางวัลก่อน เนี่ย ถ้าแบบไม่ใช่ช่วงที่แบบมีกิจกรรม ใช้จ่ายหรือซื้อ stamina ผมจะซื้อ stamina แค่ 10 ส่วนทองผมจะซื้อแค่วันละ 5 ครั้ง ถ้ามีกิจกรรมใช้ทอง กิจกรรมที่แบบให้อย่างเงี้ยชี้ทองผมก็จะชี้เต็ม เราจะเก็บมาใช้เต็มตอนช่วงอย่างนี้ แต่ถ้าแบบไม่มีกิจกรรมเราก็จะเอาแบบแค่นิดหน่อยพอแค่ครึ่งนึงหรืออะไรเงี้ย มันเปลืองนะเอาจริงๆ มา โอ้นี้ขนาดยังไม่ได้ใช้เนี่ย หมดไปเท่าไหร่ 2-3 ล้านเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวยังไปได้อีกยาวๆเลยยังปั้นได้อีก รอนิดนึง อาวุธเฉพาะปลุกตื่นไปแล้วหนึ่งช่างมันก่อน มาเดี๋ยวเรามาเอาที่อันนี้ก่อน โปรไฟล์ เนี่ยจะได้แค่นั้นแหละ ไม่น่าจะได้สูงกว่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย จัดใหม่ โอเคได้ โอ้ ได้10เศษ โอเคอยู่ สวยๆ อันนี้ก็แน่นอนว่าเราจะต้องอัพเป็น มันอยู่ไหนวะ นี่ มา ดองไว้ให้หลาย 2-3 วันอยู่เนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้จะขึ้นสีฟ้าละ สีฟ้าก็จัดไปที่ปกติอารันคาจะอยู่ที่25ถึงวะเนี่ย23 20โอเค ถึงอยู่ ใช่ไหมมันสีฟ้าแล้วป่ะ โอเค ฟ้า25แล้วก็ถัดไป จะมีตัวละครพระเอกทีมหญิง ตัวละครพระเอก นี่ ริวเคนมันก็อยู่ทีมพระเอกด้วยนะ มันก็แปลกๆดี พ่อมันก็อยู่ทีมพระเอกเหมือนกัน ฮอลโลอิจิโกะก็อยู่ทีมพระเอกด้วย ตัวไหนที่แบบมีความสัมพันธ์กับพวกพระเอกเนี่ยมันอยู่ทีมพระเอกหมดเลย แล้วก็ตัวละครหญิง ตัวละครหญิงอันนี้เราให้ฮาริเบลก่อน ปั๊บ โอเค ฮาริเบลขึ้นสีม่วง แล้วก็อุปกรณ์ อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มา เรามาอัพซาเอลอพอลโลต่อ
見せてあげる。
ได้อีกป่ะนี่ โอเค ได้อีกหน่อย
このフォルニカスの本当の力をね。
อันนี้ขาดหน่อยนึง ช่างมัน เก็บไว้ก่อน ส่วนโซที่จะใส่ ผมว่าจะใส่เป็นโซแท้งนี่แหละ น่าจะใส่เป็นโซสายบล็อก บล็อกก็น่าจะดีนะ หรือไม่ก็ใส่เป็นโซ damage เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงก่อนแล้วกันนะ วันรีวิวจริงๆว่าจะใส่โซไหน แต่ว่าก่อนหน้านั้น อัตราตัวละครทั้งหมดอัตราลด damage เพิ่มขึ้น โอเค อัพนี้ก่อน อัพนี้ก่อน มีผลกับทีม เอานี้ก่อน แล้วก็ ตอนนี้เงินมันอัพนี้ไม่พอ เพราะฉะนั้นแล้วก็อัพที่เลเวลแล้วกัน มา ดูจำนวนเงินที่ลดไปเนี่ย ปรับ หมดไป <laughs> 11M 11M กับการแค่อัพเลเวล skill นี่ยังก่อคุณสมบัตินี่ยังไปได้อีกแบบอีกไกลมากเลยเนี่ย แล้วก็ยังมีเลเวลอันนี้อีก อันนี้มันอัพได้ถึง 64 ใช้ 5.2M 67 ไม่ได้ มันได้ถึงแค่นี้ 64 โอเค 64 ก็ 64 อ่ะ เหลืองอร่ามเลยทีนี้ เหลือ 52 อัน 52 อัน ตัวนี้ เนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวแท้ง ผมก็คงจะไม่อัพ damage อย่าง อันนี้กับอันนี้ให้มันมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเราขออัพเป็นกิมจอก่อนแล้วกัน ถ้าหลักๆเลยก็ต้องเป็น 2 อันใช่ไหม ครับ แต่ว่าต้องเก็บไว้ให้ซาเอลอีก ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ต้องปลุกตื่นด้วย โอเค เหลือ ซาเอลมันต้องใช้อันนี้10อัน เหลือ6อัน 6อัน ได้อยู่ได้อยู่ เหลือ6อัน อันนี้แปะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปแลกจาก ส่วนอื่นได้อยู่ มา ก็น่าจะ กิมจอก็เก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตอนแรกกะว่าจะสุ่มวิจัยของกิมจอด้วย ให้แบบ ให้ได้เศษเยอะๆหน่อย แต่ว่ามองว่ามันอาจจะไม่คุ้ม อาจจะต้องรอ หน่อย อาจจะเป็นตู้อาวุธหรืออะไรพวกนี้ซะมากกว่า เงินที่ใช้ไปก็ เท่าไหร่วะ ตอนแรกมันจาก30กว่าใช่ไหม ตอนนี้เหลืออยู่17เหลืออยู่13ก็ใช้ไปแบบ โอ้ ใช้ไปค่อนข้าง เยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ จนอ่ะ รู้สึกจนได้เลยอ่ะ เมื่อกี้มันมีไฟล์โปรไฟล์ตัวละครได้อีก มา ฮาริเบล ฮาริเบล ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้เป็นของตัวละคร อ๋อ อันนี้มันอัพตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนี่หว่านี่ เพิ่งเห็น อันนี้เพิ่งสังเกต เพิ่งสังเกต อันนี้ของทีมหน้ากากชินจิไป มา วันนี้ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณนี้แหละ ซาเอล อพอลโล แกรน 60,000 พลังอยู่ที่ 60,000 นะ ก็
の本当の。
ตัวมันเป็นสายแท้งอยู่แล้ว เอาจริงๆโซที่แนะนำก็น่าจะเป็นแบบพวกโซสายบล็อก เพราะว่ามันเป็นสายโล่อย่างเงี้ย โอกาสทำบล็อกอ่ะมันค่อนข้างเยอะกว่า หรือไม่ก็แบบเป็นโซเน้น damage เพราะมันเป็นตัวละคร damage หมู่ด้วยเหมือนกันนะ ก็แบบอาจจะเอา damage ก็ได้ มันแล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ก็ส่วนตัวผมเดี๋ยวผมต้องดูก่อนอีกทีนึง เสียดายนะที่มันไม่สามารถอัพได้สุดกว่านี้ เนี่ยถ้ามันอัพได้จนถึง ส้ม5ขีดแล้วจะเราใช้ไอเทมแบบเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหมที่เติมไป ก็สามารถทำได้จนถึงแดง5ขีดเลย ก็รอได้เลย กว่าจะมาปั้นรีวิวกว่าจะมาตอนถึงรีวิว พลังน่าจะประมาณ100,000ได้ เพราะโซยังไม่ได้ใส่ด้วย ถ้าใส่โซก็น่าจะดุกว่านี้เยอะแล้ว อันนี้มันขึ้นแดงๆ อ๋อ แปลว่ามันน่าจะอัพโซได้เพิ่มเดี๋ยวนะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่คุณสมบัติ โอเค จัดไป สีทองอร่าม แล้วก็นี่ อ๋อ ซุยฟง อ๋อ ใช้แค่ 95 ตอนแรกผมนึกว่าจะใช้ 120 กว่า โอเค เนี่ย เห็นไหม โซเนี่ย อัพเท่าไหร่มันก็ไม่พอนะ เอาจริงๆ โซเป็นอะไรที่อัพเท่าไหร่ก็ไม่พอ บางคนก็จะบอกว่าเนี่ยทำไมโซม่วงนี้เก็บไว้ใส่ให้ตัวละครทั้งที่ไม่ได้ใช้เอาไปอัพได้ อันนี้ผมเก็บใส่ไว้เพื่อให้มันเพิ่มพลังทีม ใส่ไว้เงี้ยมันเพิ่มพลังทีมอยู่แล้ว พอได้โซสีม่วงมาใหม่ ถ้าตรงสายผมก็ค่อยมาเปลี่ยนเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอะไรพวกนี้ก็ใส่ไปก่อน ไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวเรามาปลด เรามาไล่ดูก่อน ปลดพันธะ ถ้าจำไม่ผิดมีของเนล เนลนี่ นะ อันนี้คือคำนวณมาไว้เรียบร้อยแล้ว พลังเด้งมาอีก เลือดมาเป็นที่ 670,000 เอ้ย 680,000 อุนอยู่ที่ 950,000 โอ้ เกือบล้านละ 950,000 อันนี้ก็นี่ สวยงาม อารามแท้ กิมจอก็เดี๋ยวจะปั้นมาให้เท่ากับตัวอื่นๆนะ เพราะว่าในเฟสถัดไปอ่ะ กิมจอผมว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะมันเป็นตัวที่ ulti โอกาสติดคีค่อนข้างดี ตีปกติติดคี 100% ถ้าติด skill ย่อย ถ้าเปรียบเทียบนะดูจริงๆเนี่ย damage มันแรงนะ กิมจอดูดิ ขนาดใส่ของไม่สุดนะ เปรียบเทียบกับฮอลโลอิจิโกะแล้วกัน แต่ว่าฮอลโลอิจิโกะมันยังปลุกอันนี้ไม่เสร็จอีก 15% แต่กิมจอมันปลุกเสร็จแล้ว แต่ว่า ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถเล่นได้ ฮอลโลอิจิโกะ130,000 130,000พลัง120,000ก็จะเป็น4เทพของเราอยู่เหมือนเดิม ถึงจะเป็นแผนหน้าแล้วก็ยังไงพวกนี้ก็ต้องมีประโยชน์อยู่ละ อาจจะเปลี่ยน4เทพใหม่ อาจจะเป็นไอ้พวกนี้อาจจะเป็น4เทพ เขาเรียกนะ4เทพต้นฉบับ เฟสใหม่อาจจะเป็น4เทพที่แบบเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่า เฟสหน้าตัวไหนจะเป็น4เทพใน ID เรานะ เพราะว่าคงปั้นไม่สุด มันมี8ตัวใช่ไหม ผมคงปั้นไม่สุดทั้ง8ตัวหรอก อาจจะแบบ4ดาวสัก4ตัว อีก4นึงอ่ะ อีก4ตัวอาจจะปั้นสุดนะ เอาแบบที่มันเป็นแค่4เทพจริงๆที่ผมพอจะทำได้ อันตัวที่แบบเล็งๆไว้นะ จะมีสตาร์ค ว่าจะทำ5ดาว ซันเงสึหนุ่มว่าจะทำ5ดาว ยูรุจิอันนี้อาจจะทำแค่4ดาว เพราะมันไว้แค่ตีบอสกิลอะไรพวกนี้ แล้วก็ อิจิโกะมุเงสึ ไอเซนผีเสื้อ แล้วก็ไอเซนดักแด้ 5ตัว ประมาณ5ตัวแล้วกันนะ ที่ในใจคิดว่าทำสัก5ดาวนะ เพราะเอาปลุกตื่นด้วย หรือไม่ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะทัน6ดาวหรือเปล่านะ ก็นั่นแหละ ถ้ามีตัวไหน6ดาว ก็อาจจะต้องบางตัวอาจจะต้องเหลือแค่4ดาวสักหลายๆตัวหน่อยนะ ก็คือแบบอาจจะปั้น6ดาว2ตัว แล้วที่เหลือก็4ดาวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูก่อนแล้วกัน นะ ก็วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้สำหรับการสุ่ม ไซโออพอลโลแกรนใช่ไหมมันน่าจะชื่อว่าแกรนเนาะ ไซโอพอลโลแกรนนะครับผมตอนนี้พลังก็น่าจะ โอ้ 4.9 ล้านกว่าๆก็เกือบ5ล้านละ ก็อีกนิดนึงก็ขอให้อยู่กันไปนานๆนะ เพราะว่าช่องที่เขาทำเกมเนี่ย จากที่อ่านจากคอมเมนต์เขาบอกว่าเริ่มร่อยหรอเริ่มหายไปทีละช่องทีละช่องแล้วนะ เริ่มเหลือน้อยละ แต่ผมก็เล่นเพราะผมชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้ว บีดอะผมดูมาตั้งแต่แบบภาคแรกๆเงี้ย เกมไหนที่แบบทำมาจากอนิเมะที่ผมชอบอะผมจะเล่นค่อนข้างเยอะและเติมค่อนข้างเยอะ แล้วก็สุดด้วยการเลิกเล่นอยู่ดี เพราะแต่ก่อนผมเล่นผมเติม แต่ว่ามันก็ไม่มีรายได้เหมือนทำช่องเกมอย่างนี้ ถ้าทำอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันยังพอมีเงินหมุนเข้ามาหน่อย ถึงแบบวันหนึ่งมันจะอาจจะได้แบบไม่เยอะ วันหนึ่งเติม300ได้กลับคืนมาทำคลิป100อย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเค นั่นแหละ อย่างน้อยมันก็ยังพอได้กลับคืนมาบ้างนะ ก็ มีเพียงประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปเขาเรียกอะไรนะสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม